รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย สองหมื่นวันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุหนึ่งคัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมัน รายการท่องเที่ยวที่เป็นมากกว่าการเดินทางไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่สลัดมัน Unlimited ครับ เที่ยวเป็นมากกว่าเที่ยวครับ ผมออสกิรติเทพทันครับ
ผมฟอร์นัทพงษ์ชาติคงครับ และวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิม
ครับ
คอนเซปต์เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางนะครับ
ครับ
กับธีมที่มีชื่อว่าเที่ยวเมืองเก่าเล่าประวัติศาสตร์แล้วก็ท่องเที่ยวล่องวิถีชุมชน
ครับ
และวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมจะไปที่ที่ไม่มีใครเคยไปมาก่อน
ครับ
แต่ละร้านเนี่ยต้องเป็นร้านที่สุดพิเศษเท่านั้นรายการไหนเคยไปถ่ายเนี่ยเราไม่ไปไปร้านที่แปลกกว่าคนอื่น
โอ้ นี่มุมเดิมเหมือนเดิมเลย
ก็มุมนี้มันสวยอะ
แล้ววันนี้มันจะแตกต่างไง
แต่ละร้านเนี่ยผมเนี่ยคัดมาแล้ว
เอ้ย
ไม่เหมือนรายการอื่นแน่นอน
แจ๋วเลย
แจ๋วเลยวันนี้
ไปเดี๋ยวเข้าข้างใน
ไปเลยไปเที่ยวเลยดีกว่า
ข้อมูลภาคกลางนะครับ ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวภาคกลาง ดอท คอม นะครับ
ครับวันนี้ฮะเรามาที่ตลาดสามชุกครับ
สลัดมัน Unlimited ครับ แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปได้แล้ว เข้าข้างใน
อุ้ยอุ้ย
นี่มาที่นี่นะครับตลาดสามชุกร้อยปีเนี่ยต้องมาที่ร้านนี้ร้านแรกเลยเคยกินที่ไหนหรือเปล่า
เฮ้ย ตลาดสามชุกเวลาเขามาเนี่ยเขาต้องมาร้านหลังสีโรจน์นะ เป็นข้าวห่อใบบัวของฟอยเป็นข้าวอะไรอ่ะ
ก็ข้าวใบบัวนี่แหละ
ห้วยบ้า ลองเลยได้ไหมพี่ฟอย
ได้เลยพี่นี่ มันเป็นข้าวอบแล้วมีไข่มีกุนเชียงมีกุ้งแห้งด้านในยังมีอีกเมนูครับผม
อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยำโบก
นี่มันเป็นแผ่นแป้งห่อแหนมเนืองอ่ะอร่อยดี
อีกหนึ่งร้านนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับร้านเป็ดพะโล้เจ๊ตีเป็นหลักสูตรแบบไหหลำของแท้เลย
ให้ลำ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 เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผมมาชิมกันให้ดู เนื้อเนี่ยนุ่มมากหอมอร่อยแล้วก็เป็ดย่างนะครับกรอบมากแต่ว่าร้านเจ๊ตีนี่จะสั่งเป็ดนี่นานนิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเป็ดย่าง
เป็ดย่าง
กว่าจะมาต้องค่อยๆย่างทีละก้าวย่างทีละก้าว
ขอบคุณเจ๊ตีขอบคุณ
ไปแล้วเจ๊ตี บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ ที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ขุนจำนงจีนารักษ์เขาเนี่ยเป็นคนที่สร้างความดีความชอบให้กับชุมชนแถวนี้มาตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่เป็นนายอากรที่สามชุกด้วยแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่คงสภาพเก่าแก่ที่สุดแล้วก็มีอายุนานที่สุดในบริเวณนี้แล้วก็คงสภาพดั้งเดิมที่สุดเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวเราเดินชมไปนี้ดีกว่า
อ่ะ
แจ๋ว
ก็ไม่ค่อยว่างพี่ไม่ค่อยว่าง
<laughs>
งานเยอะแล้วพอชเป็นไงบ้างพอชตอนนี้ผ่อนหมดยังขับพอชนี่
ก็ยังดีอยู่ครับ
ดีอยู่นะ
เดี๋ยวพี่เปิ้ล
พี่อะไรเนี่ย
พี่เปิ้ลมาใครอ่ะ
มาเพื่อนครับ เหมือนเลยอ่ะ
เปิ้ลนาคอน
เปิ้ลนาคอนอ่ะ นี่พี่อ้ออีกหนึ่งที่นะครับที่อยากจะแนะนำเลยที่นี่
ครับ
โรงแรมอุดมโชคครับสมัยก่อนในที่นี่เป็นโรงแรมแล้วก็ยังคงสภาพไว้ดีที่สุดด้วยตรงนี้
เพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะด้านบนนะฮะยังมีเป็นโรงหนังเล็กๆด้วยเขาก็เอาหนังของวัยรุ่นสมัยก่อนมาให้เราดูกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า เฮ้ยพี่ฟอยระวังระวังระวัง
คุณชูเล่
นี่คุณจะทำอะไรฉันน่ะฉันฉันกลัว
ภายใต้หน้ากากของผมเนี่ยมีแววตาเป็นห่วงใยคุณอยู่ผมอยากจะบอกคุณว่ารักขึ้นต้นด้วยรอเรือลงท้ายด้วยกอไก่ไม่หันอากาศพาดกลางหว่างหัวใจรักและใส่รักใครรักแต่คุณ
ฉันว่าคุณโกนหนวดดีกว่า
อืมไม่เอา
ยาวเหลือเกิน
อืมอุ้ย
นายจะแผ่นนะฉันจะจูบปากคุณ จูบคุณ
ว้ายโอ้โหเธอหมด อีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพร้านถ่ายภาพศิลป์ธรรมชาตินะครับ
เอาละ
มา
ผมว่าเราสักหน่อยดีกว่า ร้านนี้ครับศิลป์ธรรมชาติครับคุณผู้ชมครับ
อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคนที่ชอบการทานนะครับ มาตลาดสามชุกเนี่ยต้องมาที่ร้านนี้เลยเจกอ้าวรู้ไหมทำไมถึงชื่อร้านเจกอ้าว
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนขายเนี่ยเป็นคนจีนแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วเขาเขาร้อนมากโอ้เจกอ้าวเจกอ้าวเจกอ้าว
อืม
ล้อเล่นเป็นชื่อคุณพ่อเขาคุณพ่อของเจ้าของร้านชื่ออาเจกอ้าวนะครับผม
ครับ ครับ
ร้านนี้เนี่ยเปิดมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วพี่อ๋อแล้วร้านนี้ทุกอย่างทำเองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้น
หมูหมดเองเฮ้ยเจ๋งเลย
โต๊ะประกอบเองหมูก็เลี้ยงเองที่บ้าน
พี่ครับข้างหลังหนึ่งขั้นหันมองเลยอะไรวะโต๊ะทำเองด้วย
ทำเส้นเองบดเองหมูเองทุกอย่างทำเองหมดเลย
อ๋อ อ๋อ นี่นี่นี่ดูดูสามชุกครับตลาดร้อยปีมากับใครครับ
อ๋อ
มากับเพื่อนนี่น่ารักนะครับ
She may be the face
น่า ดูนี่นี่
I can't forget,
นี่น่ารักไหมครับน่ารักไหมครับ
a trace of pleasure or regret,
สาวอุตรดิตถ์น่ารักทุกคนเลยครับ
maybe my treasure.
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงความรู้สึกเป็นไง
วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมได้เที่ยวแบบสไตล์แบบสลัดมันก็ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตแบบสมัยก่อน
เออ
ได้เจอบ้านเก่าๆพิพิธภัณฑ์เก่าๆที่เขายังอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานด้วย ที่นี่เนี่ยได้รับรางวัลอนุรักษ์ดีจากองค์การยูเนสโกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดสิงหาคมนะครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับรางวัล Award of Merit เป็นรางวัลด้านอนุรักษ์สถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็วิถีชีวิตด้วย
เนี่ยฮะเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางในธีมเที่ยวเมืองเก่าเล่าประวัติศาสตร์และท่องเที่ยวล่องวิถีชุมชน happy ครับตลาดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับอีกที่หนึ่งในสุพรรณต้องไปให้ได้
ไปไหนอีกอะ
บึงฉวากครับที่นี่เรียกว่า peak เลยแหละไป
พีคฟันเหยินนั่นเอง
พี่ฟอยพีคมากนะพี่ฟอยพี่ฟอยอะพี่ฟอยในบ้านเราพีคอะแต่งตัวแบบนี้ดีไหมพี่ฟอย
วันนี้สลัดมัน Unlimited ก็ต้องขอมอบ เอ เจ ดี วี ดี ไว้ใช้งานในตลาดสามชุกครับเฮ้ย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 
ขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับ
คือตอนนี้ไม่รู้อะไรแล้วนะคุณผู้ชมครับผมอยู่ในฟาร์มจระเข้จริงๆกับพี่ฟอยแล้วซึ่งข้อเดียวที่เขาบอกเราคือห้ามวิ่ง
สนับสนุนความมันโดย เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวภาคกลาง ดอท คอม Isuzu D-Max X Series สุดขีดกับชีวิตสไตล์ X ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณโรงพยาบาลสมิติเวช ลีลาวดีฮอลิเดย์โทร ศูนย์สอง หกหกสี่ ศูนย์ศูนย์สองสอง
Papà l'americano.
สนับสนุนความมันโดย Elite Holiday โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า เก้า เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง สลากออมสินพิเศษ ห้า ปีโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ตอนนี้เราจะเข้าในเขตห่วงห้ามนะครับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่รู้
แล้วเขาให้เข้าอ่ะมันป้าบอกว่าห้ามเข้าอ่ะ
พี่เขาบอกให้ไปเร็วๆอ่ะเขาบอกเขามีของขวัญไว้รอเราครับ เอาละวันนี้ครับเราขออนุญาตพิเศษจากทางบึงฉวากเลยนะครับผมอยู่กับคุณณัฐวุฒิเยี่ยมประภาครับผู้ช่วยเจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวสวัสดีครับวันนี้บึงฉวากเตรียมของขวัญไว้ชิ้นหนึ่ง
โอ้ยยา
สำหรับคนคนเดียวในประเทศครั้งแรกของรายการทีวีในเมืองไทยเลยนะ
โอ้โห เอางี้เรามาเป๋าชุบกันดีกว่าถ้าเกิดใครชนะนะได้รับของรางวัลไปเลยที่บึงฉวากเขาให้เราโอเคไหม
ถ้าพูดกันอย่างนี้ต้องเจอกันหน่อย ยันยินยาวปากกระเป้ายิงชุบ
ผมมาที่นี่ทั้งทีเนี่ยผมต้องได้พิเศษพิเศษจากรายการสลัดมัน ผมอยากเจอรางวัลของผมมันคืออะไรครับ
โอเค โอเคถอดแว่นออกครับ ขอผ้าปิดตาครับ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหรอ
โอ้ยสุดๆ
ของรางวัลของรางวัล รางวัลจากบึงฉวากจะเป็นของผมเพียงแต่ผู้เดียว รางวัลอะไรวะเนี่ยไม่เอาแล้ว พี่พาผมออกกันดิ พี่ พี่ พี่แล้วมันจะอยู่ตรงไหนบ้างอะ พี่มานี่ก่อน
ไม่ใช่จระเข้จริงครับเป็นอุปกรณ์การแสดง
ไอ้บ้ารางวัลอะไรเนี่ยไม่อยากได้
โอ้ยขาแข็ง
โอ้ไม่อยากได้แล้ว
คุณผู้ชมครับนี่คือขออนุญาตพิเศษเข้ามาเก็บไข่จระเข้นะครับ คือตอนนี้ไม่รู้อะไรแล้วนะคุณผู้ชมครับผมอยู่ในฟาร์มจระเข้จริงๆกับพี่ฟอยแล้วซึ่งเราขออนุญาตพิเศษข้อเดียวที่เขาบอกเราคือห้ามวิ่ง
หมอมาเช็คดิ เช็คหน่อยเอาลงเลยพี่ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นลงเลย
แต่ แต่อุ๊ย
เอารีบเดินครับ ตามผมมาเลยครับ เชิญครับมา
ผมไปไม่ได้เพราะว่ามีเข้อยู่ตรงนี้
เอาขาแย่นะ ไป ไปโก้
เสียงไกลกักกัก
ได้ครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่ณัฐวุฒิ
เราเก็บไข่จระเข้ครับจระเข้ฟักอยู่นะครับพอเราเก็บเราเราหยิบมาเลยไม่ได้นะครับปกติเราต้องมีแบบถือมาอย่างนั้นเลย ถ้ามันเอียงอยู่สภาพไหนคือว่าเดี๋ยวไข่แดงกับไข่ขาวมันปนกัน
อ๋อคือต้อง
เชื้อมันจะผสมกันมันจะตาย
นิ่งที่สุด
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องการเรียนรู้นะครับคุณผู้ชม
อาจจะเราลองคุยดู มีอย่างเงี้ย
เอาอย่างนั้นไงขาว
เอาละอ่ะลองคุยดู นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวมันไอ้นี่ครับ
นี่ไงนี่ไง
อ่ะลองคุยพี่คุยด้วยก็ได้
นี่ไงนี่ไง
อ่าลองหยิบขึ้นมาตรงๆเลยก็ได้ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้โห
ฟางออกมาเลยดึงฟางมาเลยครับ
เฮ้ยผมอุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไร
สวัสดี
อะไรอะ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 
เฮ้ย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 
อ๋อครับ
อะไรอะอะไรอะ
จระเข้
เดี๋ยวนี้ครับ
อะไรอะเร็วดิ
พี่ไม่เอา
อะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
อ้าวไอ้เคปลอมครับ
โหพี่ณัฐวุฒิ
ปลอม
คุณพี่กวน
อ๋อ
พี่กวน โอ้
ตกใจหมดเลย
อ่ะไข่นี่ไข่ปลอมครับ
โหพี่กวน
ครับผม
เดี๋ยวนะตอนประชุมไม่ใช่อย่างนี้นี่
อ่ะ
นี่ดูก็ดูกระเบนนกกระเบนนกนี่กระเบนนก
หน้าหน้า หน้าเหมือนอะไรวะหน้าเหมือนพวกปลาแบบ dolphin อะ
สนับสนุนความมันโดย แรงไปกับชีวิต สามจี สมบูรณ์แบบ ห้าสิบสอง จังหวัดจาก แคท ซี ดี เอ็ม เอ Royal Hill Golf Resort and Spa Image Holiday โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง บ้านสวนจุรีปันสุขรีสอร์ท ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด
เอาละนี่คือไฮไลท์เลยครับคุณผู้ชมครับอยู่ในบึงฉวากครับเรียกว่าเป็นอควาเรียมนะฮะจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนที่เป็นตู้ปลานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำจืดและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำทะเลเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าโดยรายละเอียดเขาเป็นยังไงบ้าง
อควาเรียม ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งโซนนะครับของบึงฉวากเป็นโซนปลาน้ำจืดก็จะมีปลาเยอะแยะมากมายเลยหลากหลายพันธุ์ให้เลือกสรรดูกัน
ที่นี่คืออุโมงค์น้ำจืดนะฮะอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยครับคุณผู้ชม เนี่ยโลกใต้ทะเลอันนี้เป็นส่วนของอควาเรียมนะครับเป็นทะเลนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าจะเป็นบันไดเลื่อนลงไปแจ๋ววะล่ะ
ปกติที่อื่นจะต้องเดินแล้วคนเป็นดูว่าเอ้ยยังไงยังไงแต่นี่ยืนเฉยๆแล้วก็ดูโอ้โห
อ่ามา แล้วลงแล้วเป็นเฉียงลง คืออย่างตรงนี้เราจะเห็นสัตว์น้ำทั้งหมดเนี่ยเล็กลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาด้วยแสงด้วยความโค้งของกระจกด้วย ตัวนี้กระเบนนก
กระเบนนก
เพราะปากมันจะเป็นแหลมๆนะฮะนี่ดูก็ดูกระเบนนกกระเบนนกนี่กระเบนนก
หน้าหน้า หน้าเหมือนอะไรนะหน้าเหมือนพวกปลาแบบดอลฟินอะ ผมว่าถือว่าที่นี่นะดีนะพี่สำหรับเด็กๆที่อยากจะมาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับปลาต่างๆ โอ้
นี่คือความยิ่งใหญ่ของบึงฉวากนะคุณผู้ชมครับ ที่นี่คืออุโมงค์ฉลามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะฮะ
มันใหญ่จริงๆนะพี่
ใช่โอ้โหใหญ่มากนี่มีแต่ฉลามล้วนๆเลยนะฮะ
นี่พี่อ๊อฉลามเสือทรายในปากมีฟันอยู่สามร้อยกว่าซี่แล้วในรอบอายุมันเนี่ย ฟันมันจะผลัดไปประมาณ สามหมื่น กว่าซี่
โอ้
แล้วฟันมันจะเป็นสองแถว
วันนี้ผมต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านของบึงฉวากเลยนะที่เอื้อเฟื้อแล้วก็ดูแลทีมงานเราเป็นอย่างดี นี่คือทั้งหมดของเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางเลยครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับโอ้โหมีความสุขเอาละ
มีความสุข
เวลาหมดแล้วโอเคครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
All the crazy shit I did tonight for the night.
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าตลาดสามชุกร้อยปีได้รับรางวัลอนุรักษ์ดีจากหน่วยงานใดส่งคำตอบและตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 เที่ยวภาคกลาง ดอท คอม สลัดมัน Unlimited ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางคณะกรรมการพัฒนาตลาดสามชุกเชิงอนุรักษ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีศูนย์พัฒนาจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติบ้านสวนจุรีปันสุขที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับทีมงาน ยู ซี ไอ Corporation สำหรับอุปกรณ์สื่อสารระหว่างถ่ายทำเสื้อผ้าพิธีกรจาก Exact และขอขอบคุณ Isuzu นี่คือลูกเสือแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างนี้นี่อุ้มเลยอ๋อน่ารักจังเลยลูกอ่ะ
โอ้แต่ถ้าเกิดว่า
เออ โอ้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  โอ้ โอ้ ทำไงก่อน อ่ะจุ๊บแก้มพี่ฟอยหน่อยโอ้โห